ชาวนนทบุรี ใครที่มีปัญหากล้ามเนื้อกระดูกข้อเข่าออฟฟิศซินโดรมรองช้ำ ต่อไปนี้ไม่ต้องไปรักษาไกลแล้วค่ะดีทัชคลินิกที่นี่เป็นคลินิกเปิดใหม่ มีคุณหมอเฉพาะทางด้านกระดูกและข้อดูแลโดยตรง อุปกรณ์ทันสมัย ใหม่สะอาด ห้องตรวจห้องผ่าตัดเล็กพร้อมมาก แถมมีห้องกายภาพอีกต่างหากนะคะ
Wow.
ระหว่างนั่งรอก็มีทั้งน้ำดื่มกาแฟรับรอง แถมยังมีบริการด้านเวชกรรมความงามด้วยค่ะ จะเป็นดริปวิตามิน
ค่ะ
โบท็อกฟิลเลอร์ ฝ้ากระ ดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ต้องบอกว่าคุณหมอน่ารักแถมใจดีด้วยค่ะ เพลินมาก เดินทางไม่ยากอย่างที่คิดจาก 4 เส้นทาง ไม่ว่าจะมาทางแจ้งวัฒนะ บางใหญ่ แคราย หรือเส้นทางปทุม 345 มาเริ่มกันที่เส้นชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์เลยนะคะ สังเกตโฮมโปรชัยพฤกษ์ด้านข้างมีตลาดนัด 18 คอร์ด ทางเข้าคลินิกอยู่ตรงข้ามโฮมโปรเลยค่ะ หน้าปากซอยจะมีสะพานลอย มีเซเว่นใหญ่เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลย 400 เมตร สังเกตซ้ายมือ ถึงแล้วค่ะ ดีทัชสหคลินิก